เนื่องจากว่าที่ผมรับราชการนะฮะก็เวลาผมมีน้อย โดยเฉพาะผมตอนนี้ต้องย้ายไปอยู่ไปรับราชการที่จังหวัดต่างๆนะครับก็เลยคิดว่าในการที่จะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งก็อยากจะหาคนสร้างซึ่งพอจะไว้วางใจได้ เพราะว่าเวลาที่ผมจะมาควบคุมหรือมาดูแลในเรื่องการก่อสร้างคงจะมีน้อย ตอนที่สร้างเนี่ยผมตอนนี้ผมกำลังจะย้ายไปอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตอนนั้นน่ะกะว่าอาทิตย์หนึ่งกลับมาดูสักวันเดียวคือวันอาทิตย์นะฮะเวลามีน้อยก็เลยคิดว่าบริษัทไหนดีที่จะมีความน่าจะไว้วางใจได้ ก็เลยไปเลือกดู ซึ่งก็อยากจะหาที่มันมีอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะเพราะว่าเวลาจะมีปัญหาอะไรจะแก้ไขหรือจะให้มาดูแลอะไรต่างๆเนี่ยคงน่าจะง่าย ก็เลยมาดูแล้วเนี่ยบริษัทสร้างบ้านซึ่งคิดว่าน่าจะไว้วางใจได้ก็แบรนด์ที่ในกรุงเทพมันมีเยอะนะครับหลายบริษัท แต่ว่าสำหรับที่ขอนแก่นเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยก็คิดว่า พีดีเฮ้าส์ สาขาขอนแก่นก็น่าจะไว้วางใจได้
ประทับใจ ก็มากค่ะ เพราะว่า อีกอย่างเราเป็นคนที่แบบทำงานไม่ค่อยมีเวลา เราก็ไว้ใจเขาได้เขาดูแลให้เราอย่างดี
ไม่เคยสร้างบ้านมาก่อนเขาก็จะมีเหมือนกับมุมหนึ่งที่คิดว่าเฮ้ยเขาจะสร้างให้เราได้ตามที่เราต้องการไหมเขาจะทำได้ดีอย่างที่โฆษณาไหมเขาบอกไหมแต่พอเห็นตอนเริ่มสร้างกระบวนการสร้างระหว่างการสร้างพอบ้านเสร็จเป็นไปตามอย่างที่เราคิดไว้เหมือนกันความประทับใจตอนแรกนอกจากการ first impression ในการบริการแล้วเนี่ยหลังจากสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของการดูแลต่อเนื่องไม่ว่าก่อนและหลังมันประทับใจเหมือนกัน
พีดีเฮ้าส์ เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต